สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ Cop 4.0 นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ เรามาติดตามนะคะในเรื่องของการอบรมค่ะที่ทำให้น้องๆนะคะนักเรียนนายร้อยตำรวจมีความรู้ในเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ โดยเฉพาะนะคะในด้านของการปฏิรูปตำรวจไทยยุค 4.0 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กับท่านพันตำรวจโทเศรษฐหารเศรษฐภากรค่ะสารวัตรอำนวยการกองกำกับการศูนย์รวมข่าวกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ 191 ค่ะ สวัสดีค่ะ สารวัตรคะวันนี้คือได้ขึ้นบรรยายด้วยให้กับน้องๆได้ฟังค่ะ ในเรื่องของหัวข้อนะคะ Welcome to the Startup World ในส่วนนี้ค่ะเราอยากให้น้องๆนรต.เขาได้อะไรบ้างคะ
ก็เรียนว่าจริงๆวันนี้ผมมาพร้อมกับคุณกิตินันท์อนุพันธ์นะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท Anywhere to Go จำกัดซึ่งเป็นสตาร์ทอัพโดยแท้นะครับซึ่งเขาทำแอปพลิเคชัน ClaimD แล้วก็มาร่วมพัฒนาแอปพลิเคชัน Police I Alert You ร่วมกับตำรวจกับผม
ค่ะ
จนประสบความสำเร็จนะครับ การพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยก็ทำไปโดยภายใต้นโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาและก็ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยฮะก็มาเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาให้น้องๆฟังว่า ตลอดระยะช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราทำแอปพลิเคชันเนี่ยฮะ มีประสบปัญหาอะไรบ้างต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างให้แง่คิดกับน้องๆรวมถึงวันนี้ก็ได้มาฟังโปรเจกต์ของนักเรียนนายร้อยนะครับที่มีโปรเจกต์ที่จะนำเทคโนโลยีมาช่วยงานตำรวจต่างๆเนี่ยฮะเราก็ได้คอมเมนต์จุดด้อยจุดแข็งของโครงการให้น้องๆเพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะกลับไปปรับแล้วก็ สามารถที่กลับมาทำโครงการให้ประสบความสำเร็จเกิดประโยชน์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผม
ค่ะอย่างนี้ถ้าน้องๆมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือว่ามี improvise ในตัวเองเนี้ยค่ะแล้วก็อยากจะผลิตหรือว่ามีการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี้ยค่ะจะสามารถปรึกษากับทางสารวัตรได้ยังไงบ้างหรือว่าจะมี หน่วยงานใดที่จะสามารถสนับสนุนน้องๆในส่วนนี้ได้บ้างอะค่ะ
ผมเรียนว่าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมพร้อมสนับสนุนน้องๆแล้ววันนี้ก็ได้แลกเปลี่ยนทำความรู้จักให้คอนแทคให้อะไรไปทุกอย่างแล้วผมก็ เรียนว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหลักสูตรอบรมทั้งด้านเทคโนโลยี และก็ด้านการให้ความรู้เรื่องยุทธวิธีต่างๆ มากมายนะฮะน้องสามารถใช้ช่องทางนั้นก็ได้ หรือจะมาปรึกษาผมโดยส่วนตัว หรือผมก็ยังมีทีมงานเอกชนต่างๆ ที่พร้อมจะให้การสนับสนุนน้องๆ วันนี้ก็ได้แลกข้อมูลกันเยอะแยะมากมายครับ
ค่ะและในส่วนนี้ค่ะจริงๆแล้วในเรื่องของการมีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาใช้เนี่ยตัวบุคลากรเองค่ะจะต้องมีการพัฒนายังไงบ้างแล้วตำรวจเราตอนนี้ค่ะมีการพัฒนาในด้านนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เรียนอย่างนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ย ที่ผมทำแอปพลิเคชัน Police I Alert You เนี่ย เป้าประสงค์อีกอันนึงที่จะทำให้เราสามารถเข้าถึงที่เกิดเหตุโดยเร็วที่สุดไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดเนี่ยไม่ใช่เทคโนโลยีอย่างเดียว ก็คือต้องeducate แล้วก็ต้องให้ความรู้ต้องจัด training ให้กับทั้งตำรวจ และพยายามจะให้ความรู้ประชาชนในการใช้งานด้วย เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่เราทำมาตลอดอยู่แล้วครับ แล้วก็จะต้องการพัฒนาบุคลากรคือตำรวจทุกคนเนี่ยจะต้องมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยี เพราะปัจจุบันเนี่ยอาชญากรรมเปลี่ยนรูปแบบไป ค่อยๆเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วผมเชื่อมั่นว่าด้วยเทคโนโลยีเนี่ยจะทำให้อาชญากรรมเปลี่ยนรูปแบบไปตำรวจต้องตามไม่ทันเพราะนั้นตำรวจต้องเรียนรู้ให้ทันกับเทคโนโลยีให้เท่าทันกับกลเม็ดที่คนร้ายจะนำมาใช้ครับผมเราทำตลอดครับ
อืม ในส่วนตัวค่ะถ้าตำรวจทั่วประเทศอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีความรู้ด้านนี้เพิ่มมากขึ้นเขาจะหาความรู้ได้ที่ไหนหรือว่าติดตามการอบรมหรือการบรรยายแบบนี้ได้ที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ ในส่วนของ การใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยเรากำลังจะลงไป เดินสาย หลายๆจังหวัดเลยครับเดี๋ยวกำลังจะโปรแกรมกำลังจะคลอดนะครับที่ผ่านมาเราก็จัดอบรมไปแล้วบางส่วนรวมถึงเรามีการส่งข้อมูลเนี่ยฮะไปให้ทุก191จังหวัดทุกจังหวัดเรียบร้อยแล้วส่งข้อมูลเนี่ยเราทำ media รวมถึงทำ PowerPoint อธิบายการทำงานวิธีการทำงานเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของแต่ละจังหวัดสามารถอธิบายหรือสามารถเป็นครูแม่ไก่ นะฮะไปสอนแต่ละสน.ให้ไปสอนต่ออย่างเงี้ยครับเราก็เหมือนกับสร้างบุคลากรขึ้นมาด้วยเพื่อที่ให้เขาไปสอนต่อได้นะครับโดยใช้ สื่อการสอนง่ายๆค่อยๆอธิบายแล้วค่อยๆเริ่มทำบ่อยๆนะครับจะเริ่มการจดจำไปเอง
และในปัจจุบันนี้ค่ะในเรื่องของเทคโนโลยีสำคัญมากแค่ไหนคะ
มีความสำคัญมากครับจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยฮะผมยกตัวอย่างแค่นี้ฮะ เราสังเกตตัวเราเองเลยดีกว่าจากเดิมเนี่ยฮะ ถ้าคนรุ่นอายุเท่าผมนะฮะ ตอนอายุประมาณเมื่อสมมติเมื่อ20กว่าปีก่อนผมว่าเราคงใช้เวลานั่งดูทีวีในแต่ละวันน่ะนานพอสมควร 4-5 ชั่วโมงบางวัน8ชั่วโมงแต่ผมบอกเลยว่าณปัจจุบันเราใช้เวลากับทีวีน้อยลงแต่เราหันมามองจอมือถือมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับบางคนเนี่ยวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำเพราะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเข้ามามีส่วน
ค่ะ
สำคัญกับชีวิตมากๆเลย แอปพลิเคชันต่างๆเปิดดูกันทั้งวัน
ค่ะ
การส่งข้อมูลรวดเร็วมากเราใช้ LINE ในการส่งข้อมูลนะตอนนี้ LINE เนี่ยแทบจะเป็นปัจจัยที่5ของมนุษย์แล้วแค่ลองมือถือห่างตัวสักชั่วโมง2ชั่วโมงรู้สึกว่า
ค่ะ
เราจะมีปัญหาแล้วครับมีธุระสำคัญพลาดไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะนั้นนี่เป็นความสัมพันธ์ของเทคโนโลยีที่เข้ามามีส่วนกับชีวิตประจำวันของมนุษย์อย่างมากเลยครับ
วันนี้ที่ได้มาบรรยายที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะ เห็นการพัฒนาของน้องๆนักเรียนนายร้อยแล้วก็การกระตือรือร้นโดยเฉพาะในการ present ต่างๆค่ะ วันนี้มีความพอใจหรือยังคะหรือว่ายังต้องมีการปลูกฝังให้กับน้องๆในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆอีก
ผมวันนี้ผมเห็นแล้วผมดีใจครับผมทึ่งเลยครับว่าน้องๆมีพนักงานผมเรียนอย่างนี้เลยแล้วผมก็พูดเหมือนจะเป็นเรื่องตลกนะฮะเมื่อตอนอายุ18เนี่ยผมยังดูประกาศยังเล่นจับจิ้งหรีดอยู่เลยแต่น้องๆเนี่ยอายุประมาณ 18-19 เนี่ยน้องๆเนี่ยมีความคิดแบบนี้แล้วที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ในงานตำรวจมีการทำคลิปนะฮะทำภาพทำสื่อประชาสัมพันธ์ทำโฆษณามีความคิดแนวคิดที่ล้ำสมัยมากผมบอกว่าผม จะเรียกว่าพอใจผมทึ่งดีกว่า ผมทึ่งในความสามารถของน้องๆ
ค่ะ สิ่งเหล่านี้น้องๆจะสามารถไปต่อยอดยังไงได้บ้างคะอยากได้คำแนะนำ
ผมเรียนอย่างนี้เลยครับว่าจากประสบการณ์ของผมนะครับ100ความคิดไม่เท่ากับลงมือทำผมอยากให้ความคิดของน้องๆและน้องๆทุกคนเนี่ยที่ผมไกด์ไลน์ไปเนี่ยอยากให้ลงมือครับเอาสิ่งที่คิดลงมือทำเลย ทำแล้วพลาด ไม่เป็นไร ทำใหม่
ค่ะ
อย่ายอมแพ้ทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็สำเร็จ ครับโฟกัสอยู่ที่เป้าหมายทำไปเรื่อยๆให้ไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้เดี๋ยวก็สำเร็จ
มีน้องๆให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาประสานกับเราเยอะไหมคะ
ก็เยอะนะครับแล้วก็รวมถึงวันนี้ผมก็ดีใจตอนที่เดินไปเจอน้องๆน้องๆหันมากระซิบพี่ หนูโหลดไว้แล้วล่ะ นะฮะเขาก็ผมก็ดีใจบอกโหลดเลยเขาบอกว่าหนูบอกให้คุณพ่อคุณแม่โหลดได้ไหมครับบอกว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดผมบอกโหลดเลยบอกให้ญาติพี่น้องเรารักคนที่เรารักเนี่ยต้องโหลดไว้เพราะถ้าเรารักใครเราไม่อยากให้เขาเกิดอันตรายเกิดอันตรายเนี่ยต้องให้เขาเนี่ยได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วรักใครไปใครเป็นที่รักแนะนำไปให้หมดครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราเริ่มจะคุ้นเคยนะคะกับแอปพลิเคชันที่เราใช้โดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยที่เราควรนำมาใช้ด้วยอย่างนี้ค่ะ ความปลอดภัยที่เกิดขึ้นค่ะกับประชาชนถ้าเกิดว่าโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ามาใช้แล้วเนี่ยค่ะจะมีประโยชน์อะไรบ้างสามารถจะสอบถามอะไรไปได้บ้างค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ยฮะเรามีศูนย์ 191 นะครับ ที่สามารถจะรองรับ การแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายของพี่น้องประชาชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่เราเสริมประสิทธิภาพด้วยเครื่องมือทางเทคโนโลยีทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถแจ้งจุดเกิดเหตุเข้ามาให้กับตำรวจท้องที่ที่ท่านเกิดเหตุได้สามารถไปถึงที่เกิดเหตุได้อย่างรวดเร็วเราพยายามใช้เทคโนโลยีมาเพื่อให้บริการพี่น้องทุกช่องทางให้พี่น้องเป็นทางเลือกท่านสะดวกโทรท่านเก่งเทคโนโลยีท่านส่งมาแบบนี้เราสามารถไปถึงที่เกิดเหตุโดยเร็วที่สุดเราทำเครื่องมือในการแจ้งเหตุให้กับพี่น้องประชาชนให้รองรับความต้องการพี่น้องประชาชน
อืม
1 เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของตำรวจ 2 คือเพื่อบริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ได้รับการบริการที่ดีที่สุดครับ
แล้วศักยภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะตอนนี้เพียงพอที่จะรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามาหรือยังคะ
ผมเรียนว่าด้วยเหตุผลของเทคโนโลยีมันทำให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้นเพราะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพของตำรวจเพิ่มขึ้นด้วยเทคโนโลยีอยู่แล้วครับเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยจากเดิมตำรวจเนี่ย ไม่มีเทคโนโลยีจะส่งข้อมูลอะไรกันทีต้องพิมพ์เป็นเอกสารไปส่งปัจจุบันสามารถส่งได้ผ่านเทคโนโลยีทั้งหมดการทำงานของตำรวจน้อยลงย่นระยะทางล่นเวลาตำรวจมีเวลามากขึ้นก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตำรวจอยู่แล้วครับ
แล้วอย่างนี้ค่ะอาจจะเป็นตำรวจในยุคที่เก่าๆแล้วอายุเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะจะมาเริ่มนับหนึ่งในการที่จะมาเรียนรู้เทคโนโลยีเริ่มปรับใช้เริ่มปรับชีวิตอย่างเงี้ยค่ะจะต้องทำยังไงบ้าง
ผมต้องเรียนเลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยฮะเป็นสิ่งที่มาทำให้ชีวิตง่ายขึ้นไม่ได้ทำให้ชีวิตยากเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจอายุเท่าไหร่นะฮะผมบอกเลยว่า แม้กระทั่งเรายังเคยเห็น คนอายุมากๆอายุ 70-80 ยังนั่งเล่นไลน์ได้เลยผมบอกให้ฟัง เทคโนโลยีทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นขอเพียงแต่เปิดใจยอมที่จะเรียนรู้มันง่ายครับมันไม่ได้ยากถ้ามันยากเนี่ยไม่มีใครเอามาใช้
ค่ะ
เป็นเพราะว่ามันง่ายเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีแค่บางท่านนะฮะผมพูดถึงโดยรวมนะฮะอาจจะไม่เปิดใจที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีก็เลย ไม่ใส่ใจก็เลยบอกใช้ไม่เป็นแต่ผมบอกว่าเทคโนโลยี
อืม
จะมาทำให้ทุกอย่างง่ายไม่ได้มาทำให้ทุกอย่างยากเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ขอเพียงแต่เปิดใจที่จะเรียนรู้ง่ายหมดตำรวจของผมทุกคนเนี่ยฮะผมอธิบายให้เขาฟังว่าพี่เปิดใจนิดเดียวลองดูแล้วมันง่ายพอหยิบจับมือถือปัจจุบันเนี่ยแทบไม่วางเลยครับต้องบอกให้วางพี่วางมั่งเถอะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือการใช้เนี่ยมันง่ายอยู่แล้วเราสามารถจะนำมาใช้ในเรื่องของการทำงานของเราได้สะดวกขึ้นด้วยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> จริงๆ
แนวคิดล่ะคะในการที่จะทำไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าการพัฒนาต่างๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมต่างๆเงี้ยค่ะยังมีการพัฒนาอย่างไรต่อไปไหมคะ
คือเป้าหมายสูงสุดเนี่ยครับคือการเราต้องการ ป้องกันอาชญากรรม สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนว่าตำรวจนครบาลเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานดูแลรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยป้องกันไม่ให้เหตุเกิดแต่ถ้าเกิดเหตุแล้วเราจะเข้าถึงที่เกิดเหตุด้วยเร็วที่สุดเพื่อลดความสูญเสีย นะฮะเพื่อที่จะเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุให้ได้สมบูรณ์ที่สุดเพราะนั้นเนี่ยมั่นใจเลยว่าตำรวจเนี่ยพัฒนาอยู่แนวคิดของเราเนี่ย เป้าหมายสูงสุดคือการป้องกันอาชญากรรมเพื่อ บริการพี่น้องประชาชนเพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนสร้างความเชื่อมั่นสร้างความพึงพอใจให้กับพี่น้องประชาชนนี่คือเป้าหมายทำทุก วิถีทางใช้ศักยภาพสรรพกำลังทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จให้ได้ครับเป้าหมายคือพี่น้องประชาชน
อืม ค่ะและในส่วนของแอปพลิเคชันหรือเครื่องมือที่เรานำมาใช้ค่ะเป้าหมายต่อไปคืออะไรคะ
ตอนนี้เรามีแผนที่จะทำมากๆเลยผมบอกรายละเอียด ลงลึกมากไม่ได้แต่ก็คือเราตั้งใจจะทำ Big Data
อื ม
Big Data คือการเอาข้อมูลต่างๆที่เรามีทั้งหมดการแจ้งเหตุทั้งหมดเนี่ยมาประมวลผลแล้วเราก็จะเอาข้อมูลเนี่ยไปเตือนพี่น้องประชาชนเอาข้อมูลนี้มา
อืม
ทำนาฬิกาอาชญากรรม มาทำแผนการป้องกันอาชญากรรมที่มีประสิทธิภาพครับผมแต่วิธีการทำยังไงอุบไว้ก่อน แต่ทำได้แน่นอนแล้วก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่ๆออกมาให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ครับ
ในส่วนของทีมงานล่ะคะเรามีใครบ้างที่มาช่วยพัฒนาด้านนี้ค่ะ
ณปัจจุบันเราก็มีทีมงานเอกชนแล้วก็ ทีมตำรวจนครบาลทีมของตำรวจ191นะฮะช่วยกันทุกสรรพกำลังเลยในการที่จะออกไอเดียเราตั้งเป็นคณะทำงานครับโดย คณะทำงานทั้งหมดนี้ปัจจุบันนี้ฮะขับเคลื่อนไปภายใต้ การขับเคลื่อนของพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานครับแล้วก็ได้แรงผลักดันจาก พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานที่คอยให้คำแนะนำ ในฐานะที่ผมมาเป็นสารวัตรอำนวยการของศูนย์หนึ่งท่านก็แนะนำว่าให้ตั้งใจทำงานให้ขยันทำงานแล้วก็ให้นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะฝากอะไรถึงประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะในเรื่องของการให้เห็นถึงประโยชน์ของเทคโนโลยีค่ะ
ก็เรียนว่า 0191 นะครับ มีความพร้อมที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนท่านโทรนะครับเราปรับภาพลักษณ์ใหม่ โทรติดแน่นอนและเราเพิ่มช่องทางในการรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเรามีเครื่องมือทางเทคโนโลยีมาให้ท่านสามารถที่จะแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายหรือจะแจ้งเบาะแสให้ง่ายขึ้นใช้แอปพลิเคชัน Police I Alert You ครับ ก็ท่านโหลดติดมือถือท่านไว้นะฮะเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายถ้าท่านสะดวกโทรท่านโทร191จะมีตำรวจให้บริการท่านแน่นอนเต็มที่นะครับและถ้าเกิดท่านสามารถจะใช้ทางเทคโนโลยีได้ท่านใช้แอปพลิเคชันก็จะมีตำรวจให้บริการท่านอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันเพราะนั้นเป็นทางเลือกนะฮะให้กับพี่น้องประชาชนโดยเป้าหมายก็คือว่าเราต้องการที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดครับเพื่อ ให้พี่น้องประชาชนเกิดความเชื่อมั่น มั่นใจ นะในตำรวจนครบาลและก็สำนักตำรวจแห่งชาติครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านพันตำรวจโทเศรษฐหาญ เศรษฐภากรค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะเราจะไปพักกันสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาติดตามในหัวข้อของทิศทางนะคะอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันค่ะและการเตรียมการของผู้บังคับใช้กฎหมายพักสักครู่เดียวค่ะ กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่2นะคะของรายการ Cop 4.0 ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เราทิ้งท้ายเอาไว้ในเรื่องของทิศทางอาชญากรรมทางไซเบอร์นะคะเพราะว่าการเตรียมการค่ะเราจะต้องมีการเตรียมการให้กับผู้ที่บังคับใช้กฎหมายด้วยเพื่อที่จะรู้เท่าทันนะคะในเรื่องของอาชญากรรมด้านนี้ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะได้รับความรู้จากท่านพันตำรวจโทอัศว์ณุตแสงทองดีอาจารย์เที่ยงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะถามก่อนเลยว่าการรับมือของเราต้องเตรียมการยังไงบ้างคะ
การรับมือของเรานะครับ เนื่องจากว่า หน่วยงานตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติของประเทศไทยเนี่ย มีความใหญ่ค่อนข้างมาก เรามีกำลังพล 200,000 คนโดยประมาณนะครับ แต่ว่าเรามีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งที่แตกต่างจากองค์กรอื่น รวมถึงหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างประเทศ หลาย ๆ ประเทศ คือเรามีสถาบันการศึกษาที่ผลิต เจ้าที่ตำรวจซึ่งถือเป็น law enforcement หลักในประเทศไทย
ค่ะ
โดยเฉพาะ แล้วในณวันนี้นะครับเราได้ผู้บริหารของเรารวมทั้งครูอาจารย์นะครับ แล้วก็ นักเรียนด้วยกันนักเรียนนักตำรวจเนี่ยมีความตื่นตัวนะครับ
อืม
มีการได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้น แม้เราจะ ผลิตบุคลากรผลิตนักเรียนตำรวจให้จบไปได้ปริญญาทางด้าน สายและภาษาศาสนศาสตร์ซึ่งเป็นสายทางด้านสังคม
ค่ะ
แต่เราเสริมวิชาเสริมความรู้เสริมเข้าไป เราจัดคอร์สพิเศษ แล้วก็นักเรียนให้ความสนใจอย่างมาก อย่างเช่น ทุกวันพุธณวันนี้ที่โรงเรียนตำรวจของเราเนี่ยเรามีคลาสพิเศษครับ เราเปิดเป็นฟรีคลาสออนไลน์เป็นฟรีคลาสธรรมดาในห้องแลบตอนนี้ณวันนี้เรามีห้องแลบไซเบอร์ซึ่งนักเรียนทุกคนจะใช้ได้มาเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับบนเครื่อง Mac ที่เราได้รับสนับสนุนมาจากหน่วยงานต่างประเทศโดย FBI แล้วก็หน่วยงาน NGO ที่ชื่อว่า OUR
ค่ะ
สนับสนุนเราให้นักเรียนได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้เพิ่มขึ้นครับผม
และสิ่งเหล่านี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการทำงานเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มากน้อยยังไงบ้างคะ
โอเคครับ คือเราอันดับแรกเราไม่ได้คาดหวังว่าในปี 2 ปีนี้จะทำให้ มิติ ของตำรวจที่จากการสืบสวนธรรมดาที่เน้นเรื่องการเฝ้าสะกดจุดลอยพวกนี้นะครับจะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงเราไม่เราจะใช้วิธีการแทรกซึมผสมผสานไปกับการเรียนการสอนของนักเรียน เพื่อเหมือนการถ่ายเลือดใหม่ เมื่อเลือดใหม่ออกไปในปีหน้านะครับก็จะมีการเรียนรู้เรื่องพวกนี้เพิ่มขึ้น ผลตอบรับจากใน ช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ได้รับคำชื่นชมจากรุ่นพี่สืบสวนนะครับที่มีชื่อเสียงบอกว่านักเรียนตำรวจเนี่ยมีความรู้มากขึ้น มีมิติในการคิดที่นอกจากคิดแค่เรื่องแบบสืบสวนดั้งเดิมแบบเดิมกลับกลายเป็นคิดเรื่องของเชิงเทคโนโลยีมากขึ้น
อืม
รู้จัก การนะครับ hacking รู้จักการนะครับ sniffing นะครับหรือแม้กระทั่งการดักรับข้อมูลต่างๆเรามีความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนนี้ค่ะที่อาจารย์ได้มาให้ความรู้นะคะกับนักเรียนในร้อยค่ะจะมีการจุดประกายอะไรให้เขาในเรื่องของความสนใจในด้านเทคโนโลยีได้บ้างคะ
ครับเราเข้าใจว่าข้อจำกัดของนักเรียนนักตำรวจเราแล้วก็ตำรวจทุกคนเนี่ยยังเราเนื่องจากเรามีมิติความคิดนะครับยังมองในภาพกว้างของปัญหาสังคมนะครับในวันนี้นะครับ
อืม
ที่มีโอกาสดีเนี่ยคือเราคาดหวังเพียงแค่ว่าเราขอเป็นจุดไฟเล็กๆจุดประกายเล็กๆให้น้องได้นะครับตลอดเวลาทั้งวันเนี่ยประมาณ8ชั่วโมงกว่าเนี่ยนะครับพยายามเอาความรู้สกัดออกมานะครับคล้ายๆเป็นเพียงแค่เรียกน้ำจิ้มย่อยๆให้น้องใครสนใจทางไหนก็จะมีไอเดียผุดขึ้นมาพอผุดขึ้นมาก็จะต่อยอดอย่างเราจะมีทีม
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้น้องๆนะครับเขามีไอเดียดีๆค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเรา มีเวทีให้น้องได้มาประชันกันในเรื่องของ Tech Startup นะครับก็ได้รับการ คอมเมนต์มาจากนะครับทางผู้ให้บริการใหญ่ๆอย่าง DTAC นะครับไทยคมนะครับ รู้สึกว่าชื่นชมกับไอเดียของตำรวจรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีความคิดเพื่อสังคมมากยิ่งขึ้นนะครับถึงเป็นมิติหมายที่ดีนะครับ
อืม และในวันนี้ที่น้องๆได้รับการบรรยายไปค่ะแล้วก็รวมไปถึงนิทรรศการที่จัดวันนี้อาจารย์เองได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวน้องๆหรือว่ามีไฟอะไรที่อาจารย์เห็นว่าเนี่ยแหละมันจะเกิดผลดีในอนาคตค่ะ
ครับผมเห็นทั้ง ทุกบูธครับน้องๆ เขาทำให้ผมรู้สึกอิ่มใจประทับใจในการที่ผมทุ่มเทให้ตอนแรกผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าการจัดในงานในวันนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบางอย่างหรือว่าจะเกิดความรู้สึกอะไรขอแค่คือผมกับทีมงานที่จัดกันทั้งอาจารย์ทั้งตัวผู้บริหารแล้วก็ทางฝ่ายไอทีนะครับเราแค่มีความสุขแค่เรามามอบสิ่งที่เป็นประโยชน์ในอนาคตมอบความหวังถ่ายทอดต่อไปแต่วันนี้รู้สึกว่าประทับใจที่น้องเขารับรู้ได้เขาสามารถไปต่อยอดเขาไปคุยเขามีกล้าที่จะไปพูดคุยกับบริษัทที่มานำเสนอผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ที่ค่อนข้าง advance นิดนึงหรือแม้กระทั่งกสทช.ต่างๆเขามีกล้าเขาที่ไปจอยแล้วพอไปรับ
อืม
feedback มาจากผู้มาออกบูธนิทรรศการทุกคนก็
ค่ะ
เสียงเดียวกันเป็นกันว่าโอ้นักเรียนร้อยนี่ตื่นตัวดีมากทุกคนให้ความตื่นตระหนกตื่นตระหนักรับรู้ที่อยากจะเพิ่มพูนความรู้ตัวเองซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างยิ่งครับผม
อืม ค่ะอาจารย์คะนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโชคดีของนักเรียนในร้อยที่ได้รับความรู้จากสถาบันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศที่อยากได้รับความรู้อย่างนี้หรือว่าอยากพัฒนาศักยภาพตัวเองค่ะอาจารย์จะสามารถได้ความรู้ดีๆจากอาจารย์ได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ทุกวันนี้นะครับก็คือโรงเรียนตำรวจเราเปิดมากยิ่งขึ้นแต่เดิมเราผลิตเฉพาะแค่นักเรียนนักตำรวจซึ่งถ้าเปรียบเสมือนโรงงานเราก็ผลิตแค่ออเดอร์มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ปีละ250คน
ค่ะ
300คนจบแค่นั้นแต่นี้ไม่แล้วครับเรามองไปถึงเราขยายองค์ความรู้เข้าไปเปิดหลักสูตรปริญญาโท
อืม
เปิดหลักสูตรอบรมระยะสั้นให้กับผู้บังคับใช้กฎหมายไม่ใช่ตำรวจละนะครับไม่ว่าจะเป็น กกต.นะครับหรือแม้กระทั่งสรรพสามิตก็ตามก็เข้ามาใช้นะครับองค์ความรู้แล้วก็
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นสนามยิงปืน
อืม
ที่พักสระว่ายน้ำสนามกีฬาต่างๆเราคิดว่านะครับตำรวจทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆข้าราชการตำรวจเนี่ยนะครับจะได้รับโอกาสนี้ด้วยกันเพราะที่ผ่านมานะครับคณะนิติวิทยาศาสตร์นะครับก็ได้จัดหลักสูตร
อืม
ขึ้นมาหลักสูตรหนึ่งนะครับและได้รับตอบรับจาก เจ้าที่ตำรวจสืบสวนประเทศไทยเป็นอย่างดีมากนะครับทุกคนมาลงทะเบียนเรียนแม้กระทั่งเราจำกัดพื้นที่แค่30แต่เข้ามาถึง50เขาบอกเขายอมยินดีที่จะออกค่าภาระค่าใช้จ่ายในการเรื่องกินอยู่เรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องการเดินทางต่างๆเองนะครับโดยไม่พึ่ง
ค่ะ อืม
ไปรบกวนกับงบประมาณราชการที่เรากันไว้ให้แค่30 ซึ่งแบบทุกคนบอกว่าเรียกร้องให้เปิดมากซึ่งภายในกันยาและธันวาเนี้ยจะมีหลักสูตรนี้เพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ ค่ะ
โดยจะเป็นความร่วมมือกับ โรงเรียนตำรวจกับหน่วยงานระดับตล.หรือว่ากสทช.ต่อไปซึ่งเราจะแสวงหาจะไม่หยุดเราจะพยายาม เอาเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เรียกตำรวจทั่วประเทศเข้ามาเทรนกับเรา
อืม ค่ะ
เรื่อยๆครับ
หลักสูตรดีๆแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีผู้สนใจจะสามารถติดตามได้ทางไหนบ้างคะ
ตอนนี้นะครับเราใช้ช่องทางเป็นหลักก็คือ Facebook นะครับ Facebook ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจท่านพิมพ์ชื่อคำว่าโรงเรียนตำรวจภาษาไทยเข้าไปในช่องค้นหาของ Facebook ท่านก็จะเจอเป็นเพจแอดมินซึ่งตัวผมเองก็เป็นแอดมินคนหนึ่งที่ดูแลอยู่ตลอดเวลานะครับก็เราได้รับ
ค่ะ
เรามี ผู้ติดตามก็ประมาณ 106,000 Account ของ Facebook
ค่ะ
เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งที่เรามีประชาสัมพันธ์กิจกรรมเนี่ยจะได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องการสอบเข้ามาเป็นนักเรียนตำรวจเนี่ยเป็นหัวข้อประเด็นหลักที่แต่ละปีเนี่ย Facebook เราจะมีช่วงเวลาความถี่ในการเข้าใช้งานค่อนข้างเยอะแปลว่าผู้คนเนี่ยอยากจะมามีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงตำรวจโดยยินยอมส่งลูกหลานเข้ามา
ค่ะ
มีส่วนร่วมมีการสอบเข้ามาสอบคัดเลือกนะครับถือว่า เป็นการตอบรับที่ดีครับ
อาจารย์คะถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะยุคเก่าๆอยากจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็จะก้าวให้ทันด้วยแนะนำให้เรียนรู้หรือว่ารับข้อมูลได้จากที่ไหนบ้างคะ
โอเคครับก็คือนะครับเราเข้าใจว่าตำรวจนะครับตำรวจเรา ยังมีพี่ๆตำรวจนะครับที่อาจจะ ใช้เทคโนโลยีนะครับในเชิงของผู้ใช้งานแต่ว่าพอเอาไปใช้กับการทำงานจริงๆการไปสนับสนุนในการสืบจับคนร้ายต่างๆเนี่ยอาจจะค่อนข้างติดขัดมากกว่าผู้รุ่นน้องใหม่ๆนะครับเราก็ อย่างที่บอกไปคือเราก็มีคอร์สฝึกอบรมเนี่ยเราจะมีแบบระยะเรามีแบบขั้น basic ขั้นพื้นฐานนะครับจะพูดเรื่องพื้นฐานทางคอมพิวเตอร์แล้วก็การนำไปใช้งานจริงกับคอร์ส
ค่ะ
advance ซึ่งจะ เอาคนรุ่นแรกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพี่เก่าๆพี่ดาบแก่ๆที่ไฟแรงนะแต่ว่าเทคโนโลยียังไปไม่ถึงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าท่านคิดว่าท่านเข้าถึงท่านพามาท่านจูงมือเจ้าลูกน้องมาหรือผู้บังคับบัญชามานั่งเรียนด้วยกันมาอบรมด้วยกันเราพร้อมยินดีเราเปิดบ้านต้อนรับทุกคนที่เป็นตำรวจของเราเราเหมือนจะทำตัวให้เป็น Home of Thai Police ครับผม
ค่ะอาจารย์คะระหว่างสอนเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงกับสอนรุ่นเก่าอันไหนยากง่ายกว่ากันคะ
มีความยากง่ายแตกต่างกันนะครับเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงมักจะเขาจะมีความคิดค่อนข้างไปไกลแต่คำว่าไปไกลของเขาก็จะไปค่อนข้างกว้างกระจัดกระจายนะครับก็เราก็จะต้องมีเทคนิคในการที่จะ ประคับประคอง เข้ามาแต่เราก็ต้องแคร์ในเรื่องความรู้สึกของเขาด้วยบางทีเราไปพูดในมุมมอง เคร่งครัดเกินไปเขาอาจจะมีผลกระทบตอบกลับมาเราก็ต้องใช้วิธีเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ส่วนในมุมของพี่ตำรวจรุ่นเก่านะครับเราก็มีในการที่จะ
ค่ะ
ข้อจำกัดเราก็มีคือเราอาจจะไปเร็วไม่ได้
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยเวลาจะผมก็ต้องลดระดับลงมาก็เราจะมีการทดสอบก่อน นะครับถามคำถามความรู้พื้นฐานถ้าเรารู้ว่า ภาพรวมในห้องที่เรากำลังจะบรรยายเนี่ยในคอร์สที่ผ่านมาเนี่ยมีระดับนี้นะครับระดับปานกลางเนี่ยเราก็ค่อยๆไปทีละนิดไปทีละ step อาจจะถึงขั้นแบบจับมือช่วยกันทำไปเรื่อยๆนะครับส่วนที่เหลือเนื้อหาที่เราเตรียมไว้เราก็จะทำเป็นเอกสารหรือเตรียมเป็นบนเว็บไซต์นะครับให้เขาเข้ามาดาวน์โหลดมาอ่านได้ต่อไป
อืม
สืบเนื่องต่อไปแล้วเราก็จะเรียกพวกนี้เข้ามา recruit ใหม่มา train กันใหม่ ครับผมไม่หยุด
ค่ะ วันนี้อาจารย์ได้จุดประกายให้น้องๆแล้วค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเขายังอยากไปต่อยังมีไฟทำต่อเราจะมีการสนับสนุนยังไงคะอาจารย์
อันดับแรกคือเราเห็นน้องเขามีไอเดียดีๆนะครับเราก็จะพร้อมเป็นพี่เลี้ยงนะครับมีอยู่หลายทีมเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะน้องนรตทั้งปี4ปี3ปี4เนี่ยเข้ามาคุยกับผมนะครับ ขอนัดอาจารย์นอกเวลาขอมาคุยผมมีโปรเจกต์ดีๆครับอาจารย์ให้คำแนะนำเรายินดีแล้วเราก็เปิดพื้นที่ให้กับดึงกับเราจะใช้คำว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คืออาจจะเป็นกสทช.หรือมหาลัยอื่นๆที่เป็นทีมเครือข่ายของผมเครือข่ายของอาจารย์ท่านอื่นๆเข้ามาคุยเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ปฏิปต่อแล้วก็ดูว่าเราจะไปที่ทางไหนได้เราจะไปหาแหล่งทุนไหนเพื่อต่อยอดไอเดียของน้องให้ไปใช้งานจริงในสังคมได้เนี่ยครับเราพยายามจะแสวงหาความร่วมมือนอกจากองค์กรของเราไปองค์กรอื่นๆข้างเคียงด้วยครับผม
อืม ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองจะต้องพัฒนาแล้วก้าวให้ทันขนาดนี้ค่ะอาจารย์ค่ะสุดท้ายเลยอยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ด้วยว่าอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนี้มันอันตรายขนาดไหนและเราควรจะมีการป้องกันยังไงคะ
ครับ เจ้าที่ตำรวจเองก็ไม่ได้รับการยกเว้นนะครับในเมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัล 4.0 นะครับนั่นหมายความว่าต่อไปนี้นะครับ อุปกรณ์มือถือก็เหมือนเป็นตัวตนของท่านนะครับฉะนั้น สิ่งที่จะฝากไว้นะครับไม่เฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าตัวท่านเองก็เป็นผู้ใช้นะครับท่านไม่ได้เป็นแค่ผู้บังคับใช้กฎหมาย สืบตามจับเท่านั้นนะครับท่านอาจจะตกเป็นเหยื่อได้วันหนึ่งฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในโลกยุคนี้นะครับและง่ายที่สุดคือเรื่องของสติในการใช้งานนะครับทุกครั้งที่ท่านเข้าเชื่อมต่อกับระบบนะครับมือถือของเรานะครับโดยปกติถ้าเราเปิดซิมให้มันทำงานเนี่ยมันเชื่อมต่อกับระบบสื่อสารโอเปอเรเตอร์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น AIS True Move dtac My ของ Cat ก็ตามนะครับฉะนั้นเมื่อเวลาท่านใช้งานและยิ่งเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยท่านต้องพึงระมัดระวังท่านต้องให้ความระมัดระวังอย่างดีเพราะทุกวันนี้เราอาจจะตกเป็นเหยื่อได้ทุกเวลานะครับแล้วก็ยิ่งสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยขอให้พี่น้องตำรวจนะครับใช้อย่างระมัดระวังนะครับในการที่จะโพสต์พูดคุยหรือแชร์ต่างๆพยายามอย่าโพสต์หรือว่าเขียนบรรยายในสิ่งที่มันจะสร้างวงกว้างสร้างผลกระทบต่อเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยก่อนที่เราจะกด submit เนี่ยนะครับตัวผมเองก็ตามเวลาผมเห็นหัวข้อโพสต์ที่แบบเราอยากจะมีส่วนร่วมอ่ะ
ค่ะ
อยากมีปฏิสัมพันธ์อยากจะเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเนี่ยแต่พอเรามาคิดทีก่อนจะกด
อืม
submit ผมกลับคิดทีว่าแล้วมันจะก่อประโยชน์อะไรมันจะส่งผลกระทบอะไรกับผมครอบครัวองค์กรผมบ้างสุดท้ายผม delete ทิ้งแล้วก็จบปล่อย แล้วก็ลบแอปนั้นทิ้งผมก็โอเคจบ
ค่ะ
เรียบร้อยแค่นั้นเองผมแค่นี้แหละผมก็เลย สบายใจก็เหมือนได้เตรียมที่จะพูดแล้วสุดท้ายเรามาคิดทีนะครับไม่ submit ดีกว่ากด cancel แล้วก็เริ่มอ่านโพสต์ใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งผมอยากจะฝากไว้นะครับ
ค่ะเป็นการป้องกันตัว
ใช่
ของตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะแล้วก็เป็นความรู้ค่ะที่ทางด้านของท่านพันตำรวจโทอัศว์ณุตแสงทองดีหรือว่าอาจารย์เที่ยงนำมาฝากเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณครับ
อย่าไปหมดเท่านี้นะคะคุณผู้ชมในสัปดาห์หน้าค่ะยังติดตามกันได้ต่อนะคะกับโรงเรียนในร้อยตำรวจค่ะในเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติโรงเรียนในร้อยตำรวจบริษัท UCI Media ผู้ผลิตรายการลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ